อานิสงส์ของการถวายกองทุนโคมมาฆประทีป ขอให้ทุกท่านระลึกนึกถึงแสงสว่างของทะเลโคมประทีป ในคืนวันมาฆบูชา ที่พวกเราได้จุดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาทุกปี แสงสว่างของโคมประทีปนับแสนที่มหาชนจุดขึ้นเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้อย่างความปลาบปลื้มปีติ ยังความศรัทธาให้ยิ่งขึ้นแก่ผู้มีจิตศรัทธา และยังความศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธา ศรัทธานี้เป็นต้นทางที่จะนำบุคคลไปสู่หนทางสวรรค์และพระนิพพาน มหากุศลอันประมาณไม่ได้ที่เกิดขึ้นจากการจุดโคมประทีปในวันมาฆบูชา เกิดขึ้นจากวันนี้ วันที่พวกเราได้มาร่วมกันถวายกองทุนโคมมาฆประทีปพวกเราจึงอยู่ในฐานะเป็นต้นบุญ เป็นปากทางแห่งบุญ เป็นบ่อที่เกิดแห่งบุญ และมีส่วนแห่งบุญกับทุกๆคน ที่มาร่วมจุดโคมมาฆประทีปในวันมาฆบูชา การจุดโคมมาฆประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส นอกจากจะไปตัดรอนวิบากกรรมเกี่ยวกับโรคตาแล้วยังมีอานิสงส์ทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใส เมื่อบังเกิดขึ้นในเทวโลกย่อมมีรัศมีกายสว่างไสว และได้ทิพยจักษุเมื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ในคืนวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานมีพระอรหันตสาวกเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก แต่มีเพียงพระอนุรุทธเถระผู้เป็นเลิศด้านทิพยจักษุเพียงรูปเดียวที่ตามเห็นการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าได้ทุกวาระจิต ด้วยอานุภาพแห่งทิพยจักษุที่เป็นเลิศของท่านเพราะอานิสงส์ที่มีอัธยาศัยชอบจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานับภพนับชาติไม่ถ้วน